มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งนะ มาหา จริงๆไม่ใช่คนเดียวนะก็มาสองคน นะเธอก็เล่าถึง ชีวิตของเธอ ว่าตอนเด็กๆก็ เข้าวัดอยู่บ่อยๆนะเพราะว่าพ่อแม่ เป็นคนที่ศรัทธา ในพุทธศาสนา พ่อแม่ก็พาเธอเข้าวัดเป็นประจำตั้งแต่เล็ก จนโต ตัวเธอเองก็สนใจธรรมะ แต่ระยะหลังเนี่ยนะก็ เลือกที่จะ ปฏิบัติธรรมที่บ้านนะ เธอถือว่าเนี่ยทำบ้านให้เป็นวัด พูดจบก็บอกว่าเออ มันอยู่ที่ใจนะ หมายความว่าการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ สถานที่ไม่ได้อยู่ที่รูปแบบ ไม่ใช่ว่าต้องมาภาวนาที่วัดเท่านั้นนะ อยู่ที่บ้านก็ภาวนา หรือว่าปฏิบัติธรรมได้เนี่ย มันอยู่ที่ใจ เสร็จแล้วเธอก็ พูด ไปหลายเรื่องนะแล้วก็วกกลับมาว่า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากจะมาวัดหรือว่ามาปฏิบัติที่วัด เพราะว่า ผู้คนเยอะแยะ แล้วก็ คำพูดหรือการกระทำก็มากระทบ ทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกไม่พอใจไม่สงบ ตอนที่เธอพูดนะเธอก็ลืมไปนะว่า ไอ้เรื่องนี้มันอยู่ที่ใจนะ ก็พูดเตือนเธอว่าเนี่ยความสงบมันอยู่ที่ใจนะ เพราะว่าตอนนั้นเธอพูดไปเธอก็เหมือนกับว่า ไปโทษคนนั้นคนนี้ว่า เป็นเหตุให้เธอ ไม่สงบ นะเป็นเหตุให้เธอหงุดหงิด เธอลืมไปว่าเนี่ยมันอยู่ที่ใจนะ ความสงบเนี่ยมันอยู่ที่ใจเรา มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่น อย่าไปโทษนะคนนั้นคนนี้นะ อันนี้ก็น่าคิดนะ ตอน ปฏิบัติธรรม เลือกที่จะภาวนาที่บ้านก็เธอก็บอกว่าอยู่ที่ใจ แต่พอมีอะไรมากระทบแล้วรู้สึกทุกข์ขึ้นมา กลับไม่ได้มองว่ามันอยู่ที่ใจนะไปคิดว่าหรือไปนึกว่ามันอยู่ที่ ข้างนอกนะ เรียกว่าไม่คงเส้นคงวานะ การใช้เหตุผลนะ แล้วคนเราก็มักจะเป็นอย่างนี้นะเวลา เราทำอะไรเนี่ย ถ้าเป็นการกระทำที่ถูกใจเราเราก็มักจะให้เหตุผลอย่างหนึ่งว่าเออมันอยู่ที่ใจนะ เช่น เพื่อนภาวนา เจริญสติในรูปแบบนะแต่ว่าตัวเอง ก็ไม่ได้เจริญสติในรูปแบบ ถ้ามีคนมาทักว่าทำไม ไม่เจริญสตินะ บางคนก็จะบอกว่าเออมัน มันอยู่ที่ใจนะ การภาวนาอยู่ที่ใจนะมันไม่อยู่ที่รูปแบบ อันนี้ก็ถูกอยู่นะแต่ว่า ก็ต้องดูด้วยว่าเนี่ยเหตุผลนี้มันนำมาใช้เพื่อ ให้ตัวเองเนี่ยนะหรือเป็นข้ออ้างว่า ในการไม่ปฏิบัติในรูปแบบหรือเปล่าหรือว่าไม่ปฏิบัติเลยนะ บางคนน่ะ กินเหล้านะเออ ก็ยังให้ผลว่าเออกินเหล้าอยู่มีสตินะอยู่ที่ใจ ไม่เมาก็ใช้ได้แล้วนะถึงแม้ว่าอากัปกิริยาภายนอกมันกินเหล้ามันผิดศีลแต่ว่ามันอยู่ที่ใจ อันนี้ต้องระวังนะ ไอ้คำว่าอยู่ที่ใจเนี่ยเดี๋ยวนี้มาใช้เป็นข้ออ้าง ในการที่ทำอะไรตามใจกิเลส แต่พอเราเจออะไรมากระทบเนี่ยนะมันลืมไปหมดเลยนะเรื่องอยู่ที่ใจ จิตมันก็จะพุ่งไปที่ข้างนอกว่า คนนี้คนนั้นเนี่ย ทำให้ฉันทุกข์ทำให้ฉันหงุดหงิดนะ ทำให้ฉัน ไม่มีความสงบใจ ที่วัดก็ไม่สงบ บนท้องถนนก็ไม่สงบนะ ลืมไปนะว่าเอ้ย มันอยู่ที่ใจต่างหากนะ เวลาทำอะไรนะถ้ามันถูกใจกิเลสก็ให้ผลว่าอ้างว่ามันอยู่ที่ใจ แต่เวลาพอเจอความทุกข์ นะกลับไม่ได้มองว่ามันอยู่ที่ใจนะ ไม่ได้มองว่าสาเหตุอยู่ที่ใจกลับไปมอง นะไปโทษสิ่งข้างนอก อันนี้เราก็ต้องมา ดูนะว่าเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ ใช้เหตุผลบางอย่างนะเพื่อ ทำสิ่งที่ถูกใจ แต่พอเจออะไรที่ไม่ถูกใจนะ ก็ไปโทษสิ่งข้างนอกนะ ไม่ได้มาดูที่ใจของตัว คนเรามักจะมีเหตุผล นะ หรือใช้เหตุผลเป็นข้ออ้างในการ ทำอะไรต่ออะไร รวมทั้งไม่ทำอะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วก็บางครั้งมันก็ ขัดแย้งกัน แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือมัน เอามาเป็นเหตุผลในการสนองกิเลส กิเลสมันก็มีเหตุผลของมันเหมือนกันนะมันก็สามารถสรรหาเหตุผลเพื่อให้เราคล้อยตาม ความโกรธมันก็รู้จักสรรหาเหตุผลมาเพื่อให้เราทำตามมัน เวลาเราโกรธเนี่ยนะหรือว่าเวลาความโกรธคลองใจโอ้มันมีเหตุผลมากมาย นะ ที่จะต้องพูดออกไปด่าออกไป ทั้งที่สติมันก็เตือนนะว่าอย่าพูดพูดไปแล้ว มันจะเดือดร้อน แต่ว่าเหตุ เหตุผลของกิเลสหรือของความโกรธมันก็จะพรั่งพรูออกมา ไม่ได้ไม่ได้ต้องด่ามัน ต้องสั่งสอนมันนะ ไม่ให้มันกำเริบนะ เพื่อ ให้เขาทำถูกต้องนะ เราต้องทำเพื่อพิทักษ์ความถูกต้องนะ เหตุผลก็ดูสวยหรูนะแต่ว่าที่จริงมันเป็น <laughs> อุบายของกิเลสนะของความโกรธที่จะทำให้เราคล้อยตามแล้วก็หลงเชื่อมันแล้วเราก็ด่าไปทำร้ายไปเสร็จแล้วเราก็ มาเสียใจภายหลัง นะหรือว่าเจอเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจตามมา คนเวลาจะทำชั่วมันก็มีเหตุผลนะ คนที่คอร์รัปชันเนี่ยเขาก็มีเหตุผลนะ คอร์รัปชันเพื่อชาตินะ นักการเมืองนะ เรียกเงินใต้โต๊ะหรือว่า เรียกเงินสินบนเรียกค่าคอมมิชชั่น อ้างว่าเพื่อจะเอาเข้าพรรค จะได้ มีกระสุนนะ ไป ใช้ในการเลือกตั้ง ถ้าเราไม่มีเงินเราไม่ซื้อเสียงเราก็จะ ไม่สามารถจะ ได้คะแนนเสียง ไม่สามารถจะเป็นสส ไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนในสภาได้หรือว่าไม่สามารถจะจัดตั้งรัฐบาลได้เพื่อ ทำประโยชน์สุขให้กับประชาชนนะ เหตุผลมันสวยหรูมากเลยนะ ว่าเราทำเพื่อประชาชนทำเพื่อประเทศชาติ ก็จำต้องมีกระสุนเอาไว้นะใช้ นะ กระสุนนั่นก็ได้มาจากการ จัดได้มาก็ต้อง นะเรียกสินบนเรียกค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ อันนี้เป็นเหตุผลนะที่กิเลสมันสรรหามาเพื่อเราทำตาม ที่จริงไม่ต้องถึงขั้นคอร์รัปชันหรอกนะเวลาเราจะซื้อของนะทั้งที่ บ้านนี้ก็มีของเต็มอยู่แล้วนะแต่ว่าเราก็ยังมีเหตุผลที่ต้องซื้อ เพราะว่ามันถูกมันลดราคานานๆจะลดราคา นะ ทั้งที่ ของก็มีอยู่เยอะแล้วเต็มบ้าน ลองมองตัวเองดูนะเวลาจะซื้อของเนี่ย ใจหนึ่งมันก็จะบอกอย่าซื้อเลยนะเงินเราไม่ค่อยมีหรือว่าเราต้องเก็บหอมรอมริบแต่ใจหนึ่งก็บอกว่าโอ๊ยซื้อ จำเป็นต้องใช้หรือว่าเผื่อไว้ใช้ในโอกาสหน้าหรือว่า เผื่อไป เอาไปให้คนอื่นนะเป็นของขวัญได้ไม่มีเหตุผลร้อยแปดนะแล้วเราก็หลงเชื่อก็ซื้อมันไป เสร็จแล้วก็มาเสียใจโอ้โหเราไม่น่าหลงเชื่อกิเลสเลย กิเลสก็มีเหตุผลของมันนะ และเหตุผลหนึ่งที่คนมักจะใช้บ่อยนะ ก็คือ ถึงเราไม่ทำ คนหนึ่งก็ทำ เพราะฉะนั้นเราทำดีกว่า นะ หลายหมู่บ้านนะเขามีการอนุรักษ์ป่ามีป่าชุมชน นะ ก็มีกฎกติกาว่าไม่ให้ชาวบ้านมา ตัดไม้หรือตัดสมุนไพร แต่ว่าหลายแห่งนั้นก็ ปรากฏมีคนแอบไปตัดไม้ตัดสมุนไพร ทุกคนก็รู้นะว่ามันไม่ดีมันผิดกติกาแต่หลายคนก็จะมีเหตุผลว่า ถึงฉันไม่ตัดคนหนึ่งก็ตัด เพราะฉะนั้นฉันตัดดีกว่า นะ อันนี้เป็นเหตุผลที่หลายคนใช้ คอร์รัปชันก็เหมือนกันนะ การทุจริตคอร์รัปชันในหน่วยงาน ไม่ว่าของรัฐเอกชน หรือว่า องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเช่นอบต.เทศบาลเนี่ย การทุจริตนี่มัน ระบาดมาก หลายคนก็จะให้เหตุผลว่าเนี่ยถึง ถึงไม่ทุจริตคนหนึ่งก็ทุจริต นะ เพราะฉะนั้นฉันทุจริตบ้าง จะเป็นไรไป ถึงฉันไม่ทำคนอื่นก็ทำ นะ มันก็ ร่อยหรออยู่ดีเพราะฉะนั้นฉันทำบ้าง นิดๆหน่อยๆจะเป็นไรไป นี่ให้ผลแบบนี้ มันทำให้ ทุจริตได้ สะดวกใจมากขึ้น เพราะใครๆเขาก็ทำกันเนี่ยคำว่าใครๆเขาก็ทำกันนี่ใช้บ่อยนะ ทิ้งขยะเนี่ยนะหลายคนเนี่ย นะ พอ นะ พอกินน้ำบรรจุขวดเสร็จหรือว่าพอกินขนมเสร็จมีห่อขนม ก็ทิ้งเลยนะ ทิ้งไม่เป็นที่ไม่ได้ทิ้งลงใส่ถังขยะ เหตุผลก็คือว่าใครๆเขาก็ทำกัน หรือเหตุผลว่าเออ ถึงฉันไม่ทิ้งคนอื่นก็ทิ้ง ดูซะมันเกลื่อนกลาดไปหมดเลย งั้นฉันทิ้งไปบ้างจะเป็นไรไป นี่เป็นเหตุผลที่ใช้บ่อยนะ ถึงฉันไม่ทำคนอื่นก็ทำเพราะฉันทำดีกว่าหรือว่าใครๆก็ทำกัน มีโยมคนหนึ่งเล่านะแกก็ทำหน้าที่ นะ เก็บขยะในวัด แล้วก็ขยะที่มันเยอะมากคือ ขวดน้ำ ที่กินหมดละ แกก็ขอร้องคนในวัดว่าให้ช่วย ช่วยบีบนะ นะให้มันเล็กลง มันจะได้ไม่กินเนื้อที่ ก็มีคนในวัดคนหนึ่งนะแกก็เอา น้ำ เอาขวดน้ำมาทิ้งลงถังขยะต่อหน้าโยมคนนี้ ก่อนจะทิ้งเนี่ย โยมเขาก็บอกว่าให้ให้บีบ นะ ขวดก่อน แต่ว่าคนที่มาทิ้งเนี่ยเห็นนะ ในถังขยะนี่มันก็มีน้ำที่ไม่ได้มีการบีบ ก็เลยพูดขึ้นมาเนี่ยไม่เห็นใครก็ทำกันเลย พูดจบก็โยนนะ ขวดน้ำเปล่าเนี่ย ลงถังขยะ นะ ไม่เห็นใครก็ทำกันเลยนะ นะหรือผู้อย่างนึงคือว่า ใครๆก็ทำกันแบบนี้แหละก็คือไม่ได้บีบมัน นะฉันฉันก็ทำบ้าง คือทั้งที่รู้นะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะแต่ว่าเหตุผล นะที่มาใช้อ้าง นะ ใครๆเขาก็ทำกัน ถึงฉันไม่ทำคนอื่นก็ทำไม่งั้นฉันทำดีฉันทำบ้างจะเป็นไรไป แต่แปลกนะ ถ้าเป็นการทำความดีนะเป็นการเสียสละนะ คนก็จะใช้เหตุผลเดียวกันนี่แหละในการที่จะไม่ทำ นะถึงฉันไม่ช่วยคนอื่นก็ช่วยเพราะนั้นฉันไม่ช่วยก็ได้นะเช่น เวลา นั่งรถ รถเมล์รถไฟฟ้า มีคนแก่ผู้หญิงท้องขึ้นมา ผู้ชายหลายคนนะ ก็ไม่ยอมลุก ให้ที่นั่งนะ บางคนก็แกล้งเป็นมองไม่เห็นจ้องดูโทรศัพท์ บางคนแกล้งหลับแต่บางคนก็นึกในใจว่า ถึงฉันไม่ลุกให้นะคนหนึ่งก็ลุก นะเพราะนั้นฉันไม่ลุกดีกว่า เวลาเห็น คนเป็นลม อยู่ ริมถนนฟุตบาท เราสังเกตนะ บางจุดเนี่ยคนก็เดินผ่านไปผ่านมา ทำไมไม่มีใคร นะไปช่วย คนที่เป็นลมหรือล้มป่วยที่นอนอยู่ข้างๆถนนเลย ทำไมคนเราถึงใจไม่ไส้ละกรรมเนี่ย ที่จริงก็ไม่นะ ทุกคนก็ ใจหนึ่งก็อยากช่วยนะแต่ว่าอีกใจหนึ่งเนี่ยกิเลสมันบอกว่า มันก็ให้เหตุผลว่าเอ้ย ถึงฉันไม่ช่วยคนอื่นก็ช่วยนะเพราะนั้น ฉันไม่ต้องช่วยก็ได้ อาจจะมีเหตุผลเพิ่มเติมว่าฉันกำลังรีบนะ ก็เดินผ่านเฉย เป็นอย่างนี้บ่อยนะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ในหลายที่เลย ยิ่งคนเยอะๆเนี่ย ยิ่งไม่อีนังขังขอบนะคนที่ เดือดร้อน เพราะใช้เหตุผลนี่แหละ นะถึงฉันไม่ช่วยคนอื่นก็ช่วยเพราะฉะนั้นฉันไม่ช่วยดีกว่า ก็แปลกนะ เวลาจะทำชั่วเนี่ยนะ กับใช้เหตุผลว่าเนี่ยถึงฉันไม่ทำคนอื่นก็ทำเพราะฉะนั้นฉันทำดีกว่านะ แต่พอจะทำดีเนี่ยใช้เหตุผลเดียวกันเพื่อ หลีกเลี่ยงไม่ทำนะถึงฉันไม่ช่วยคนอื่นก็ช่วยเพราะฉะนั้นฉันไม่ช่วยก็ได้ ก็เคยมีการทดลองนะ อันนี้ในเมืองนอกเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย แกแกล้งเป็นลม เป็นลมบ้าหมู ในห้องนะซึ่งอยู่คนเดียว เป็นลมบ้าหมูแล้วก็ร้อง เพื่อขอความช่วยเหลือ ถ้าเกิดห้องข้างๆเนี่ย นะมี มีคนอยู่คนเดียวเนี่ยนะ โอกาสที่คนคนนั้นเนี่ยจะมาช่วย ผู้ป่วยนี่ที่แกล้งเป็นลมบ้าหมูเนี่ย มีสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าหาว่าห้องข้างๆนี่มีคนคนเดียวอยู่นะ แต่ถ้าห้องข้างๆมีคน สี่ห้า คนนะ โอกาสที่จะมีคนมาช่วยเนี่ย คนที่แกล้งเป็นลมบ้าหมูเนี่ย จะลดเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกือบจะหนึ่งในสามนะหรือว่าเกือบจะหนึ่งในสามของคนที่ช่วย บางทีก็แกล้งทำเป็นสุมไฟนะสุมไฟในห้องนะ พอไฟพอควันไฟเนี่ยมันมันพุ่งออกมาจาก จากใต้ประตูเนี่ยนะออกมาข้างนอกเนี่ย แล้วมีคนเดินผ่านถ้ามีคนเดินผ่านคนเดียวนะโอกาสที่คนคนนั้นเนี่ยจะไป บอกเจ้าหน้าที่หรือบอกรปภเนี่ยว่าในห้องเนี่ย มันคงมีอะไรผิดปกติเนี่ย จะมีสูงถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคนที่เดินผ่านแล้วเห็นเหตุการณ์เนี่ยมีประมาณ สี่ห้า คนนะ การ ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะลดเหลือแค่ สามสิบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปลกนะ ถ้ามีคนเยอะๆเนี่ย เห็นเหตุการณ์จะไม่ค่อยมีพลเมืองดีเท่าไหร่แต่ถ้า มีแค่คนเดียวเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพลเมืองดี มันเป็นเพราะอะไรนะ ก็เหตุผลก็คือว่า ถ้าเกิดว่า คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยมันมีหลายคนเนี่ย ต่างคนต่างก็จะคิดว่าเอ้ยถึงฉันไม่บอก นะคนหนึ่งก็บอก งั้นฉันไม่บอกดีกว่า ฉันรีบนะ มันมีลักษณะการโยนกลองถ้าถ้ามีคนเยอะๆนะก็จะโยนกลองไปมา นะ แกทำสิ หรือว่าไปคิดว่าแกจะทำฉันก็ไม่ทำหรืออ้างเหตุผลว่าเนี่ย ถึงฉันไม่ทำแกก็ทำฉันไม่ทำ แต่ถ้าเกิดอยู่คนเดียวเนี่ยมันอ้างไม่ได้นะว่า เอ้ย ถ้าฉันไม่ทำคนอื่นก็ทำเนี่ยมันอ้างไม่ได้ เพราะมีอยู่คนเดียวเนี่ย ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะรู้สึกผิดมากเลย เพราะฉะนั้นต้องทำอะไรสักอย่างเช่น ไปบอกรอปอภอหรือไม่ก็ เปิดประตูไปช่วยคนที่กำลัง ร้องขอความช่วยเหลือ ถ้ามีคนเดียวเนี่ยนะแนวโน้มจะได้รับความช่วยเหลือนี่มีเยอะนะ เพราะว่าไม่มีเหตุผลอื่นนะที่จะ ที่จะอ้าง เพื่อหลีกเลี่ยง นั่นจึงไม่น่าแปลกใจนะเวลา มันมีข่าวว่าผู้หญิงเนี่ยถูก ผู้ชายมารวนราม บนรถเมล์นะสมัยก่อนเนี่ย มีผู้ชายมารวนราม อยู่ตรง เอ่อ เบาะหลังเนี่ยนะ คนเยอะแยะในรถนี่ไม่มีใครช่วยเลยนะ หรือบางทีหนักกว่านั้นนะได้ยินเสียงร้องผู้หญิงกำลังถูกข่มขืนเนี่ยอยู่ใน อยู่ในตอกซอกซอยหรือว่าอยู่ใน หลังพุ่มไม้เนี่ยกลางค่ำกลางคืนก็มีคนเยอะเลยนะเพราะมันเป็น เอ่อ มันใกล้ๆกับ ป้ายรถเมล์ ทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องนะแต่ไม่มีใครช่วย จนกระทั่งผู้หญิงกลายเป็นศพนะมันเคยเป็นข่าวเนี่ย ทำไมนะ ทำไมจึงไม่มีใครช่วยทั้งที่ได้ยิน กันทั้งนั้นนะเพราะ เหตุผลที่ทุกคนอ้างคือว่า ถึงฉันไม่ช่วยคนอื่นก็ช่วยเพราะฉันไม่ช่วยดีกว่า หรือไม่ก็โยนกองกันไปโยนกองกันมา นะ อันนี้พิจารณาดูนะเออเราเหตุผลเดียวกันนี่เราใช้ ในการ ทำชั่วหรือทำตามใจกิเลสก็ได้ หรือใช้เหตุผลเดียวกันในการที่จะไม่ทำสิ่งที่ดีก็ได้ นะ มันไม่ได้แปลคนเราไม่มีคุณธรรมนะแต่ว่า ทุกคนก็มีคุณธรรมความใฝ่ดีแต่ว่าบางทีมันพ่ายแพ้ต่อกิเลส เพราะกิเลสมันฉลาดในการหาเหตุผล นะ ถ้าเราไม่รู้ทัน กิเลสไม่รู้เท่าทัน เหตุผลของกิเลสเราก็พลาดท่าเสียที เราเคยมีการทดลองอีกอีกแบบหนึ่งนะ ก็คือว่าไอ้คนป่วยเนี่ย คนป่วยที่ สลบหรือว่านอนเพื่อขอความช่วยเหลือขณะที่ใครต่อใครเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดมีใครสักคนนะหยุด แล้วก็ ก้มลง เพื่อช่วยคนป่วยเนี่ย เช่น ถามชื่อแท้หรือว่าเอาน้ำมาให้เอายามาให้ บอกว่าจะมีคนที่สองคนที่สามเนี่ยหยุด เพื่อ ช่วยเหลือ คนจะเริ่มหยุดนะ และช่วยเหลือกันมากขึ้นถ้ามีใครสักคน เป็นคนเริ่มต้นก่อน นะ อันนี้ก็แปลกนะ ถ้าไม่มีใครเริ่มถ้าไม่มีใครเริ่มต้นนะคนก็เดินผ่านไปผ่านมาอย่างนั้นแหละ ให้เหตุผลว่าเอ้ยฉันรีบฉันรีบ ถึงฉันไม่ช่วยคนอื่นก็ช่วยอยู่แล้วฉันฉันไม่ต้องช่วยก็ได้ แต่พอมีใครคนหนึ่งเนี่ยเป็นพลเมืองดีหยุดนะ เพื่อช่วย ไอ้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็จะเริ่มหยุดนะคนที่สองคนที่สามก็จะเริ่มหยุดเพื่อที่จะ มาช่วยคนที่ล้มป่วย จะกลายเป็นไทยมุงขึ้นมาเลย ให้แปลกนะเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าถ้ามีคนหนึ่งหยุดแล้วเนี่ยแล้วเราเดินผ่านไปเลยนะมันน่าเกลียดนะ <laughs> มีคนหนึ่งช่วยนะแต่เราไม่ช่วยนี่มัน มันรู้สึก กระไรอยู่นะ ให้เขายังช่วยเลยทำไมเราไม่ช่วยอ่าอันนี้ลงมาแล้ว แต่ถ้ามีใครใครใครเป็นพลเมืองดีเป็น คนเริ่มต้นนะก็จะผ่านไปผ่านมา อาจจะให้ผมว่าไม่มีใครช่วยแล้วฉันไปช่วยทำไมนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งได้เหมือนกัน หรือบางทีก็เพราะอายนะมี คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยอาย หลายคนให้เหตุผลว่าที่ที่ไม่เป็นพลเมืองที่ไม่เป็นสุภาพบุรุษ นะ ยืนขึ้นเพื่อให้ที่นั่งกับคนแก่ หรือว่า คนชราเนี่ยเพราะอายนะ ไม่กล้านะ กลัว กลัวคนเขา ประชดนะ มีนะกลัว บางทีก็เป็นเหตุผลนะ นะ ที่จะจะไม่ต้องลุกนะเดี๋ยวกลัวคนเขาว่านะ ทำตัวแปลกทำตัวเด่นกับคนอื่นนะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ไม่สนใจคนป่วยก็เหมือนกันนะหลายคนก็ กลัว ไม่อยากทำตัวแปลกจากคนอื่น อาจจะให้ผลเฮ้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะว่าเรานะว่า ทำตัวเป็นพลเมืองดี แต่พอเห็นคนหนึ่งหยุดนะเพื่อช่วยนะ ตอนนี้มันอ้างไม่ได้แล้วมันก็ต้องลงมือมันก็ต้องหยุดเพื่อช่วยบ้าง แล้วคนที่สองคนที่สามก็จะหยุดจนกระทั่งกลายเป็น ไทยมุงขึ้นมาเลย เพราะว่า ไอ้ความรู้สึก ว่าถ้าเราเดินผ่านไปโดยที่ไม่ช่วยเนี่ย มันเป็นมันทำให้เกิดความรู้สึกผิดขึ้นมา เขายังช่วยเลยทำไมเราไม่ช่วยนะนะมันจะมีเสียงร้องเสียงทักอย่างนี้ในใจ ก็เลยต้องหยุด อันนี้มันแสดงว่า คนเราก็มีคุณธรรมมีมโนธรรมนะ แต่บางครั้งเนี่ยมันพ่ายแพ้ต่อ กิเลสหรือความเห็นแก่ตัว เพราะกิเลสหรือความเห็นแก่ตัวนี่มันก็รู้จักสรรหาเหตุผลให้เราคล้อยตาม นะ แต่ถ้าเราไม่เชื่อกิเลสนะไม่เชื่อเหตุผลของมันเนี่ยกล้าที่จะหักดิบนะหรือว่ากล้าที่จะสวนทางกับมันเนี่ย มันก็ทำให้ กิเลสเนี่ยมัน หรือความเห็นแก่ตัวนี่มันมีกำลังน้อยลง แล้วก็มโนธรรมหรือความใฝ่ดีในใจเราก็จะมีพลังมากขึ้น จนกระทั่งเราไม่นิ่งดูดายนะเวลาเห็นใครก็เดือดร้อน เราก็ช่วย เห็นคนก็ทิ้งขยะมากมายเกลื่อน ถึงไม่มีใครทำเราก็ทำ นะ มีพลเมืองดีเยอะแบบเนี้ยที่เขา ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาจนกระทั่งเขาเกิดความมั่นใจในตัวเอง ใครไม่ทำก็ช่างเขาฉันก็จะทำเก็บขยะเก็บขวดพลาสติก นะ ไม่สนใจว่า จะมีคนคอมเมนต์หรือว่า จะมีคนมองว่าอยากดังหรือเปล่านะ การทำความดีมันต้องบางทีต้องใส่ความกล้าด้วยนะ เดี๋ยวนี้มันมีค่านิยมก็คือ กล้าทำชั่วกลัวทำดีนะ เวลาวัยรุ่นเนี่ยจะไปตีกันเนี่ยโหเป็นกล้ามากเลยนะ ทั้งที่ อะไรที่จะไปตีไม่รู้จักนะหรือบางทีไปลุมโทรมหญิงเนี่ยก็กล้าทำนะ กล้าทำเพราะว่า ทำกันเป็นฝูงอะ แต่พอจะทำดีช่วยเหลือคนนะไม่กล้านะกลัว กลัวโดนคอมเมนต์นะ มีเยอะนะกล้าทำชั่วนะแต่กลัวทำดี อันนี้ยังไม่นับถึงว่าการ ใช้ เหตุผล นะ การใช้เหตุผลเป็นข้ออ้างเพื่อได้ทำตามกิเลส นะหรือว่าทำตามความเห็นแก่ตัว ต้องมีสติรู้ทันนะไม่งั้นเนี่ย เราก็จะหลงเชื่อตาม เหตุผลที่สวยหรูของกิเลสนะซึ่งมันฉลาดมาก มันสามารถสรรหาเหตุผลที่สวยหรูให้เราหลงเชื่อได้ แล้วก็ทำตาม การบงการของมัน ซึ่งทำให้เรา เดือดร้อนในภายหลังหรือว่า ทำให้คุณภาพจิตของเรามันแย่แย่ลง เอาคำนี้พูดกันเท่านี้นะกราบพระ